ณียกิจในหลวงรัชกาลที่สิบ เด็กๆ รู้ไหมคะว่า พระราชกรณียกิจคืออะไร พระราชกรณียกิจหมายถึงสิ่งที่พระมหากษัตริย์ทรงทำเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชน แล้วพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่สิบมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ในด้านการแพทย์ ท่านเดินทางไปเยี่ยมเยือนผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่เสมอ อีกทั้งท่านยังทรงสร้างโรงพยาบาลยุพราชไว้ตามชนบทต่างๆ เพื่อให้ชาวบ้านประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารได้รักษาและไม่ต้องเจ็บป่วย ในด้านศาสนา ท่านทรงทำนุบำรุงศาสนา และปฏิบัติตามพิธีทางศาสนาอย่างมิขาดตกบกพร่อง เพื่อให้ศาสนาอยู่คู่กับชาวไทยสืบต่อไป ด้านเกษตรกรรม ท่านทรงมอบที่ดินพระราชทาน และอีกทั้งยังเดินทางไปเปิดงานในการเกษตรต่างๆ ในด้านการต่างประเทศ ท่านได้มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ อีกทั้งเมื่อต่างประเทศประสบอุทกภัย ธรรมชาติต่างๆ ท่านก็ทรงแสดงความเสียพระราชหฤทัย และช่วยเหลือบริจาคทรัพย์สินส่วนพระองค์ เพื่อช่วยเหลือต่างประเทศ
ด้านการทหารและการบิน พระองค์ทรงร่วมปฏิบัติการรบในการต่อต้านการก่อการร้ายบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ด้านกีฬา พระองค์ทรงส่งเสริมการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพและการแสดงความจงรักภักดี โดยมีการจัดกิจกรรม ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad และปั่นเพื่อแม่ Bike for Mom เพื่อเฉลิมพระเกียรติและส่งเสริมให้ประชาชนออกกำลังกาย นอกจากนั้น พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์เก้า ศูนย์ สี่ ร่วมกันจัดโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคี
เด็กเห็นไหมคะว่า ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงทำประโยชน์ให้กับเราชาวไทยมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องสำนึกในบุญคุณของท่านกันนะคะ
สวัสดีค่ะ